สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆกำลังเดินทางค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีทักทายยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะได้หยังกินแลงน้อค่ะ เพื่อนๆได้อิหยังกินแลงน้อ16 สิงหาคม 67พี่น้องจัดไปโชคดีร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะเด้อ โอ้โฮ เสียงรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง จัดไปนะคะ 411 กับ 644 นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดจะลง ใครชอบวิ่งก็จะลง หวยวิ่งให้นะคะ เลขวิ่งให้ แต่ว่าแอดคิดว่าบ่หนีจากนี้ดอกพี่น้องค่ะ ฝันเห็นแต่เด็กน้อย ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเด้อเพื่อนๆจะได้รู้ ถ้าเพิ่นมักเพิ่นก็สิซื้อนำเราเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ชอบเพิ่นก็สิผ่าน หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ยามใดก็บอกแต่ หวยนะพี่น้อง <laughs> เทื่อแม่นเทื่อบ่แม่นก็มีนะพี่น้องเนาะ จัดไปนะคะ 411 644 จัดไปค่ะ กำลังกลับบ้านพี่น้องค่ะ เบิ่งไอ้ฟ้าครึ้มนะพี่น้อง เป็นตาฝนตกอยู่เดะมื้อนี้ ฟ้าครึ้มค่ะ เป็นตาฝนตกอยู่ ยาม กำลังกลับบ้านค่ะพี่น้อง ฝนสิตก ช่วงบ่ายก็ตกมาเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ตกมาอีก นี่ล่ะจ้ะนี่เมฆก้อนนี้ล่ะ ทางบ้านเพื่อนๆตกบ่น้อค่ะ ฟังนะพี่น้อง ฟ้าก่อน เป็นตะตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ เพื่อนๆ จัดไป เดี๋ยวแอดจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ